อยู่ตรงไหนจ้าขออนุญาตเรียนเชิญหน่อยจ้าน้องมุกน้องมุกมาเลย
น้องมุกอ้าวปรบมือต้อนรับน้องมุกหน่อยครับผม
วิ่งมาเลยหนู วิ่งมาเลย พูดถึงลูกเนี่ยต้องเอามาโชว์หน่อยว่า มาจริงหรือเปล่า
มาจริงหรือเปล่า
เห็นไหมตัวเล็กตัวเล็กๆตัวสูงแล้วเนี่ย ปรบมือ
สวัสดีค่ะ มุกปวันรัตตาวงศาเป็นลูกสาวของคุณแม่จุ๋มอธิภาบุญประเสริฐค่ะ ก็ตอนนี้มุกอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ มุกกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็เมื่อกี้แม่พูดไปแล้วเนาะ อดีตเป็นแม่ค้าขายไข่ บอกเลยว่าแม่เนี่ยตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้าออกไปตลาดนัดไปขายไข่ทุกวันกว่าจะกลับบ้าน สามสี่ทุ่ม ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์นะ ตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ทำงานทุกวันแน่นอนไม่เคยได้หยุดไม่เคยได้ไปเที่ยวไหน แต่พอคุณแม่เนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนาะ คุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานทุกวัน แต่มีเงินให้ใช้ทุกวันค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอ จุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ย ก็คือคุณแม่สามารถพาทั้งครอบครัวบินไปเที่ยวประเทศเกาหลีได้ค่ะ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย แม่ก็ได้แนะนำเราเนาะให้เข้ามาลองศึกษาดู เราก็คิดนะว่ามันดีจริงไหม แต่คิดไปคิดมาอย่างที่พี่ไก่พูดเมื่อวานค่ะ จะมีพ่อแม่คนไหนที่แนะนำสิ่งที่ไม่ดีให้กับลูก เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาถามเข้ามาศึกษาเข้ามานั่งฟังแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่อายุ สิบสอง จนทุกวันนี้ ภูมิใจกับตัวเองมาก ถามแม่ทุกวัน แม่อยากกินอะไร เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง ทุกวันนี้ไม่เคยขอเงินแม่สักบาท แต่ว่าใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย อยากทำอะไรทำ อยากกินอะไรกิน อยากเที่ยวไหนเที่ยว ทำทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิด ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าสิ้นเดือนนี้จะมีเงินจ่ายพอค่าน้ำค่าไฟค่าห้องค่านู่นค่านี่หรือเปล่า ชีวิตนี้เราจะต้องการอะไรคะ เงิน สุขภาพ ความสุข มุกมีทุกอย่างแล้วนะอายุ ยี่สิบ แล้วทุกคนล่ะคะ จะรอให้ถึงอายุเท่าไหร่ ถึงจะเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือกับน้องมุกดังๆเลยนะ